วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่เมื่อลอยกระทงแล้วก็จะต้องมี ขยะมูลฝอย แต่เราได้อะไรบ้าง หนึ่งได้ความรักได้ความสามัคคี ได้รู้จัก มีความคิดสร้างสรรค์ นำเอาวัสดุต่างๆมาเป็นกระทง ทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้มีความรักมีความสามัคคีกันในการทำกระทง และเพื่อเป็นการ บูชารอยพระบาทของพระพุทธเจ้า และเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำคงคา ที่เราได้อาบได้ใช้ได้กิน ได้ประกอบอาชีพต่างๆ และได้เห็นถึงความยุติธรรมของน้ำความใสของน้ำ แม้ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในกิจกรรม ก็สามารถที่จะนำมาใช้ ในการพิจารณาเป็นธรรมะได้หมด แม้แต่ดอกไม้ที่เหี่ยวแห้ง สิ่งที่เราได้มากกว่านั้นก็คือการได้บูชารอยพระบาท หรือบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีพระ อัฐิบรมสารีริกธาตุอยู่ในน้ำ แต่เราก็หวนระลึกถึงวันนั้นที่พระเจ้าประทับรอยพระบาทอยู่ที่ชายทะเลชายแม่น้ำ สิ่งที่เราอธิษฐาน ก็ ปลดปล่อยความทุกข์ต่างๆ ปล่อยความเครียด หมายถึงว่าอธิษฐานอยากให้ร่ำให้รวยให้เจอแต่สิ่งที่ดีงาม เราอธิษฐานไป ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องปล่อยความโลภความโกรธความหลง ซึ่งเป็นเชื้อทำให้ชีวิตเรานั้นมีความเดือดร้อน เมื่อลอยไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนคนใหม่ หมายถึงว่า เราต้องขยันหาทรัพย์มากกว่าเดิม เราจะต้องมีความรัก ในครอบครัวรักเพื่อนรักพ้อง ขยันทำงานมากกว่าเดิม ขยันเก็บตังค์มากกว่าเดิม ชีวิตเราก็จะได้เปลี่ยน ถ้าเราไปลอยไปอธิษฐานแล้ว แต่ชีวิตเราไม่เปลี่ยน ก็หมายถึงว่าไม่เลือกคนคบ ไม่ขยันทำงาน ไม่เก็บเงิน ไม่รู้จักปรับปรุงตัวเอง กลับไปปีหน้าเราก็เหมือนเดิม เหตุนั้นเขาลอยก็เพื่อต้องการที่จะ อธิษฐานสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เช่นเราผิดพลาดเรื่องอะไรบ้างก็บอกแม่น้ำคงคาไป บอกแล้วว่าเราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็มาอธิษฐาน เอาน้ำมาเป็นสักขีพยาน ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะได้ทำดีขยันมากกว่าเดิม เราจะซื่อสัตย์ เราจะไม่ฆ่าสัตว์ เราจะไม่ลักทรัพย์ เราจะมีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว เราจะไม่พูดปด เราจะไม่ดื่มสุรา ก็เป็นการอธิษฐานบอกพระแม่คงคาว่าเราจะรักษาศีล เราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติดี ฉะนั้น เราก็จะต้องดูอานิสงส์ที่เราจะได้รับ ก็คือ สิ่งที่เราได้มีความเคารพรัก มีความสามัคคี แต่อย่าไปเสียดายว่าโอ้ไปทำบุญไปลอยกระทงแล้วใช้ตังไปเยอะ ซื้อนั่นนี่กินเสียค่ากระทงไปหลายตังค์ ให้เรา ไม่ต้องเสียดาย ถือว่าเราได้มีความรักสามัคความสามัคคีในหมู่ญาติ ได้บริจาคทรัพย์ในการช่วยเหลือพระพุทธศาสนา หรือลอยไปกับกระทง ก็จะมีอานิสงส์แก่คนที่เก็บกระทง มีเศษตังบ้างก็ใส่ ฉะนั้นการประเพณีลอยกระทงก็เป็นประเพณีที่ดีงามอย่างหนึ่งของชาวพุทธเรา ที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็รักษาไว้ เพราะเป็นประเพณีที่ดีงาม ได้แต่งตัวไปอวดกัน ได้ไปดูว่าคนนั้น มีความแก่เพิ่ม อ้าว คนนี้ มีลูกมีหลานโตขึ้น ก็จะได้เป็นสัจธรรม ฉะนั้นเป็นความดีอย่างหนึ่งที่เราจะต้องไม่รอช้า เรา ไม่รีบทำบุญ ไม่รีบความดี ทำความดี มันก็เปรียบเสมือนว่าเราตีตั๋วไปสวรรค์แล้ว แต่เราไม่รู้จักขึ้นรถ ฉะนั้นบางเวลาถ้าเราช้าเกินไปนิดเดียวก็มีผลต่อชีวิตเรา ไวเกินไปนิดหนึ่งก็มีผลต่อชีวิตเรา ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าวันตายมาวันถึงวันใดวันหนึ่ง เราจะมัวรอช้าไม่ได้ เมื่อถึงคราวที่รถเทียบท่าธรรมะเทียบท่าเราก็ต้องรีบขวนขวายเรา อย่าไปคิดว่าเราไม่เจ็บเราไม่ป่วย เรายังอายุมากอยู่ เรายังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอันตราย ฉะนั้นความตายมันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาเลย ตลอดเวลาเราอาจจะพลัดพรากจากลูกจากหลาน หรือจากร่างกายนี้ไป ฉะนั้นเราก็จะต้องมีความ เข้าอกเข้าใจใจต่อชีวิตว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นของเรา ความเป็นอยู่ที่มีความสบายที่สุดก็คือความไม่มีอะไรเลย มีแต่ความโล่งความว่าง ความปล่อยวาง ก็เพราะว่าชื่อเราก็เป็นสิ่งสมมุติ ร่างกายก็อยู่กับเราชั่วคราว ญาติพี่น้อง ที่ไร่ที่นาเลือกสวนก็เป็นเจ้าของได้เฉพาะโยมมองให้เห็นเป็นสัจธรรมตามผู้มีบุญทั้งหลายนะโยม อย่างสมมุติว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเงินก็จะได้ข้าวก็จะได้เกี่ยว ก็จะต้องมีการ ทำเทือกมีการหว่านใส่ปุ๋ยดูแลกว่าจะได้พอได้ก็ต้องเตรียมทำข้าวปลูกต่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีความสุขเพียงนิดเดียวก็จะต้องเริ่มใหม่ แม้แต่เป็นชาวสวนจะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอะไรก็ตามเหมือนกันหมดเลย หรือแม้แต่เรามีลูกมีหลานกว่าเขาจะโตใช้ได้ ดูแลเราเราก็ต้องเลี้ยงเหมือนกับต้นไม้ต้องดูแลประคับประหงม ต้องเอาอกเอาใจ ดูแลความปลอดภัย ว่าเขาจะได้ดิบได้ดีมันก็เหมือนกับ ต้นไม้ที่โตขึ้นต้องคอยดัดให้ตรงมันอาจจะคดไปได้ หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ตามมันก็มีความสุขน้อยมีความทุกข์มากเหมือนกับการกินเหมือนกันแหละ อาหารที่เรากินนี่ อ๋อตอนกินมันก็น่ากินแต่ตอนหาต้องประกอบ ต้องมีการเอาสิ่งโน้นสิ่งนี้มาใส่กว่าจะอร่อยได้มันก็อร่อยอยู่แค่สามคำสองคำแรก ต่อไปก็เอียนแม้แต่เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ตามงานการหรือบุคคลที่อยู่รอบข้างก็ตาม มันก็มีความยินดีชั่วครั้งชั่วคราวแม้แต่การแต่งงานก็เหมือนกัน เราอยู่กันตามบุญตามกรรม พอถึงคราวแล้วก็มีความเบื่อหน่าย ก็อยู่กันด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจที่เคยลำบากกันมาเท่านั้นเอง ฉะนั้นคนมีบุญทั้งหลายผู้ฉลาดทั้งหลายเขาถือว่าการแต่งงานการมีลูกมีหลานการทำมาหากิน มันเป็นภาระของชีวิตเราแต่ผู้รู้ผู้ฉลาดเขาไม่มีความคล่อง ไม่มีความ ติดอยู่ใน เลือกสวนไร่นาบุตรภรรยาตามที่พุทธเจ้าท่านสอนท่านบอกว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราบุตรก็ไม่ใช่ของเราสามีก็ไม่ใช่ของเราสตังค์มันก็ไม่ใช่ของเราเรารักษาอยู่ชั่วคราวแค่นั้นเองมองให้เห็นเป็นสัจธรรม มองเห็นแล้วเกิดความปลงอย่างที่พุทธเจ้าท่านตรัสว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถ ที่คนไม่ฉลาดหมกอยู่แต่ผู้รู้ผู้ฉลาดนั้นหาข้องหาติดอยู่ในโลกนี้ไม่ ฉะนั้นบุญเรายังไม่พอที่จะต้องละสิ่งต่างๆไปได้ เราก็สร้างบารมีเราก็เอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่เรามองเห็นเนี่ย เอามาพิจารณาให้เป็นธรรมะ ให้เกิดประโยชน์ให้เป็นบุญให้เป็นกุศลแก่เราชีวิตเราจะได้สั้นลงก็หมายถึงว่า ภพชาติที่เราจะต้องเกิดลำบากอีกชาติภพต่อๆไป <coughs> จะได้สั้นลงจะได้ไป เข้าสู่ความนิพพานความพ้นทุกข์เพราะคนรุ่นใหม่ก็มาสัตว์ก็พัฒนาขึ้นมา เราก็จะต้องไปเป็นพระอริยบุคคลตามพระพุทธเจ้าตามพระปัจเจกพุทธเจ้าตามครูบาอาจารย์ไป นั่นเป็นเรื่องที่ถูกฉะนั้นทำบุญอะไรก็อธิษฐานไว้นิพพานปัจจโยโหตุ บุญที่ทำนี้จงเป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพาน พระเจ้าท่านบอกว่าการเกิดบ่อยๆเนี่ยเป็นทุกข์อยู่ล่ำไปทุกข์แม่ด้วยทุกข์ลูกด้วยทุกข์บุคคลที่เกี่ยวข้อง เรามีอวิชชาก็คือความไม่รู้มันปิดบังอยู่ เป็นเหตุให้เราเนี่ยกระเสือกกระสนเหมือนปลาที่ แหวกว่ายอยู่ในน้ำ เจอน้ำร้อนบ้างเจอ น้ำสกปรกบ้างก็ดิ้นรนกันไป ไม่สามารถที่จะ ไปสู่ที่ดีที่สุดเหมือนกับพระอริยเจ้าทั้งหลายฉะนั้นก็สร้างบุญมานิยมนะเจออะไรคิดพิจารณาให้เป็นธรรมะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรที่จะถาวรเลยในโลกนี้ ไม่ว่าคนหรือสัตว์หรือสถานที่มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บุคคลที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างสุขสบายก็คือคนที่ไม่ยึดมั่นในโลก ในทรัพย์สมบัติในลาภยศในทรัพย์สินเงินทองจะมีแต่ความสบายใจจะ
ส่งให้เราสุขใจ